เอ เอส ไอ ไอ ที All Star ปะทะ ซี เอช อี All Star นะครับเป็นฟุตบอลนัดกระชับมิตรนะครับในวันพิธีเปิดนะครับผมอันนี้ก็ยังช่วงอยู่ช่วงอุ่นเครื่องนะครับ
ร่างกายครับผม
ซึ่งเวซึ่งเวลาเป่าคิกออฟนะก็จะมีนกหวีดขึ้นมานะครับผม เชิญชมครับ นี่ครับจะจะฝ่ายเนี่ย ซี เอช อี All Star เป็นฝ่ายคิกออฟนะครับผม ซี เอช อี All Star นี่สีเงินนะส่วน เอส ไอ ที All Star
พร้อมครับ
นะครับ สีแดงครับผม ไปแล้วครับ
เกมเริ่มนะครับผมตอนนี้ เอส ไอ ที บุกจากขวาไปซ้ายของท่านผู้ชมครับ
ผมจะถึงประตูแรกก็จะจบรายการก็จบตอน
เอาละครับ เราขึ้นมาโอ้โห หล่อลื่นครับผมลูกนี้ หล่อลื่นครับผม เอาละครับกลางว่างกลางว่างจ่ายไปสวยครับผม
ออกขวาออกขวา
โอ้โห วิ่งเลยครับวิ่งเลยครับผม ตั้งกล้องเราเก็บบอลได้ครับผม ขอบคุณหน้าที่ครับผม
ตอนนี้บอลอยู่ที่คุณคุณอะไรครับ
คุณแดงครับ
คุณแดงครับ
คุณแดงส่งไป
ให้คุณแดงตอนนี้คุณน้ำเงินได้บอลไปแล้ว
โอ้โหตอกต้นครับลูกนี้
หลอกสวย
ครึ่งหนึ่งที ปลายซ้ายมีเส้นอีกครับผม
โยนยาวให้คุณลูกนี้
ลูกนี้ว่าไงไปรับครับผมไปแล้วผมรับเลยจ่ายมาโอ้โหโดนสกัดได้ครับผม
แต่เก็บบอลได้ที่คุณน้ำเงิน
ทางกล้องเก็บบอลครับอ่า เกือบได้ครับผม
โอ้พี่พลอย
เรานี่ทำหลายหน้าที่ครับผม เป็นลูกทุ่มของทีมทีมออสตาครับผม ลูกนี้ทุ่มตั้งครับผมจับบอลอยู่ลงขึ้น โอ้โหเล่นสามเหลี่ยม ไปแล้วครับไปแล้วครับยึกยับยึกยับได้ครับวันทูวันทู ไม่ได้ครับลูกนี้ เป็นลูกทุ่มของฝั่ง เอส ไอ ดีครับผม เล่นสั้นไป พี่ตีครับพี่ตี เปิดมาแล้วลงวิ่งมา ไอ้ตัว นั่นผู้รักษาประตูทีมใครครับ ผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูหน้าคุณคุณหน้าคุณคุณไม่เป็นไรครับผมเปิดยาวมาลูกนี้บอลครับวิ่งตัดหนังไปแล้วครับผม คืนก็ประตูว่าไงรับ
ยอดครับ super save จากโกของเอสไอ
มา ครับผมเปิดยาวขึ้นมา เก็บบอลได้ครับ ไม่อยู่
อาจารย์ศิวัฒน์ไปรอที่หน้าปากประตู
เข้าหน้าต่างครับผม
อาจารย์โอครับอาจารย์โอ
รุ่นใหญ่ครับรุ่นนี้รุ่นใหญ่ ขึ้นมาครั ยังได้อยู่ครับทีมเควินออลสตาร์ ไหลไป ออกไปทางซ้ายครับผมเงยหน้าเปิดลูกนี้วิ่งหน้าตั้งครับวิ่งหน้าตั้งพวกพวก ไม่ทันนะครับโอ้โห ไม่นิดเดียวเอสไอเล่นเลยครับผมมาแล้วเกือบติดได้อยู่นะครับผม ไหลไป ครับ ลูกนี้ออกข้างออก เป็นบอลของฝั่งเอสไอครับผม ลูกนี้ ไปแล้ว
ไปสวยครับหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล
พี่เต้ ไปพร้อมกันโอ้โห ไม่
โอ้โหด้วยครับลูกนี้เฮ้ย โอ้โห นึกว่าลงก่อน
ไหลมาที่พี่โกครับพี่โกเงยหน้ามอง ลองหนึ่งทีไหลเองครับที่ว่าง
มีที่ว่างแล้ว เปิดยาวไปฝั่งขวา
ออกไปฝั่งขวานะครับไม่ถึงนะครับผมโดนดักได้เอสไอยังได้อยู่ครับไหลไปยาวไป ตรงนี้ครับทำไงครับเงยหน้ามอง
โยนยาวเข้ามา
ยังไม่มีอะไรครับตรงนี้
ไม่
พี่เอิร์ธครับข้างสนามเอาหลีกมาตั้งแล้วครับผม
โอเคครับเราจะพักดูลีกกันก่อนนะครับ
ไม่ใช่ครับผมเราดูบอลครับผมล้ำหน้าครับ
ล้ำหน้า โยนลูกล้ำหน้าครับ
นี่ เปิดไปดูหลีกแป๊บเดียว สวย ลูกนี้ครับจะเป็นออกตาหลุดไปแล้วหลุดแล้วหลุดไปแล้วใจโอ้โหตัดสินใจยิงไกล ครับเป็นลูกเตะมุมครับ
เข้ามา
ลูกตูดครับเป็นลูกตูดลูกตูด
ได้ จังหวะนี้มีลุ้น
เปิดไป
เสาแรกโอ้โหลงสกัดไม่ได้
โดนสกัดมาได้นะครับผม เกมออกตาเล่นเร็วบุกมาครับผม
กลับครับ มาที่ปีก
ประคองบอลไว้นะครับดิมาเรีย
ของบอลได้ดี มาที่เปาเก่า
ครับผม
เดินมาที่ดิมาเรียครับ
เจอหลาดดีกว่า
เจอหลักไม่เฮ้ยอย่างนั้นแหละครับ พูดเรื่อง เจอหลักเดี๋ยวลงครึ่งหลังครับไม่ต้องห่วง เจอหลาดเราลงครึ่งหลังนะครับไม่ต้องห่วงใครที่รอดูเจอหลาดอยู่
ไม่มีเบอร์อยู่แล้ว
อ่าเป็นเกม โอ้โหรับลูกนี้สวยมากครับผมสวยมากครับบอลทะลุไปโอ้โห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 เกมนี้เป็นไรครับผมโอ้โหเจ็บคอ หมดเวลาครึ่งแรกครับเป็นเกมที่เดือดเลือดพล่านเหลือเกิน
โอ้โหแรงไม่ตก แรงไม่มีตกจริงๆสำหรับพระนครเหนือนะครับ
ใช่ครับ
และลูกสงขลานครินทร์ขอเสียงหน่อยครับ
อ่าก็ยังแรงไม่ตกเหมือนกัน
อินเดีย นะฮะสำหรับสงขลานครินทร์เนี่ยมาน้อยแต่ต่อยหนักนะครับ ขอเสียงอ่าบอลอะไรรักหน่อยครับ
อ่ามองว่าอะไรนะก็ยังมีแรงกันอยู่นะคะ
ก็ยังอีกหลายๆมอนะครับที่ไม่ได้กล่าวถึงนะครับแต่ตอนนี้
ธงชัยสะบัดผิวครับตอนนี้ ธงชัยสะบัดผิวธงไลน์แมนว่าไง อย่าสะบัดครับอยู่เฉยๆพอ
ไปโบกสะบัดพัดมาไวๆ
ไลน์แมนอย่าเผลอสะบัดนะครับผม
อ่าไม่ไม่ดูบอลแล้วครับคุณโต
ไม่เดี๋ยวไลน์แมนแบบสะบัดตามลีดไง
โอเคครับ
ธงชัยสะบัดผิวเฮ้เฮ้เฮ้
ฝากภาคด้วยนะครับจะดูลีดครับผม
เอาดูลูกนี้ ตัดมาได้โอ้ธงชัยสะบัดผิว
ตัด โอ้ธงสะบัด
โอ้โห
ล้ำหน้าไปเอาเอาหยุดเกมครับเกมหยุดเกมหยุดไม่มีอะไรจับมือ
ธงชัยสะบัดผิวครับผม
โอเค โอ้ย ดูไม่ดูแล้วบอล
เป็นลูกตั้งเตะของเอสไอครับผมเปิดมาข้างหน้าลูกเรียกมาลูกนี้
หลังเข้าหลังเข้าโอเค
พี่ตีว่าไงถ่ายบอลไป
จากลูกบอลของ
เมื่อสักครู่นี้ เอส ไอ ที ออสตายิงได้หนึ่งประตู
หมดเวลา
ครับ
เอา จบแล้วครับอย่างดุเดือดด้วยสกอร์สามสิบต่อศูนย์ เล่นบอล
หนึ่งศูนย์โอ้โห
หนึ่งศูนย์นะครับ เอส ไอ ที All Star
ครับผมหมดเวลาครับ
เค เอ็ม เอ็น All Star ไปหนึ่งต่อศูนย์
ครับผม
จับมือครับแลกเสื้อถึงเวลาจับมือแลกเสื้อ
แลกเสื้อก็ไม่รู้เรียกว่าการครับเขาเรียกว่าชนะเลยครับ
ก็จะทำงาน
เราจะทำงานเล่นสนุกครับโอเค
ใช่ค่ะ
ใช่ใครอยากขอลายเซ็นนักกีฬานะครับหลังไปได้นะครับตอนนี้
ใครสนใจนักกีฬาคนไหนก็ตอนนี้ก็รีบวิ่งลงมาได้เลยนะคะ
หิวกันหรือยังครับ เสียงเงียบแบบนี้แสดงว่ายังไม่หิว จากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์หิวหรือยังครับ อ๋อยังไม่หิว
หิวแล้วครับหิวแล้วครับ
แต่ว่ายังอยู่ได้อีกประมาณสักสองชั่วโมงเนาะ
ไม่ไหวแล้วค่ะพี่
อยู่ได้ไหมอยู่ได้ไหม กินข้าวดีกว่าเนาะ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะตารางการแข่งขันกีฬานะคะ ก็ได้อยู่ในมือของดิฉันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะอ่านคร่าวๆให้ฟังก่อนนะคะสำหรับการแข่งขันนะคะ ก็จะมีการแข่งขันฟุตบอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล แชร์บอล แบดมินตันนะคะ แล้วก็จะมีการแข่งขันปิงปอง เทนนิส เปตองค่ะ แล้วก็ crossword นะคะ แล้วก็การแข่งขัน เอ แมท ค่ะ e-sport ค่ะ กรีฑานะคะ แบ่งเป็นหลาย ๆ แบบนะคะ หนึ่งร้อย เมตรชาย หนึ่งร้อย เมตรหญิง สี่ร้อย เมตรชาย สี่ร้อย เมตรหญิง แล้วก็สี่คูณร้อยเมตรชาย สี่คูณร้อยเมตรหญิงค่ะ แล้วก็ยังมีการแข่งขันว่ายน้ำด้วยนะคะ ที่ สระอควาติกของเราค่ะ
หรือว่าศูนย์กีฬาทางน้ำของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของเรานั่นเองนะครับ
ค่ะ และอยากจะบอกนะคะว่าสระว่ายน้ำของเราเนี่ย
อ่ะ กูจะ drop ฟรีอะ drop จริงๆ ถ้าคือกูไม่ drop กู F แน่ เออซึ่งมีความเสี่ยงว่าจะไม่ผ่านฟรี material แล้วจะ F ถ้าผมยังคง เรียนฟรี ไฟไฟฟรีสอนใน final ต่อไป ผมคงจะ F ทั้งสองวิชาฮะ คือทั้ง ฟิสิกส์สองและ math